สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรงของมือวันที่ สิบหก เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะต่องวดนะคะ พี่น้องแนวทางของปู่ยาเทวดามื้อนี้นะคะ เข้ามาเป็น หกสอง ค่ะโตตัดเลนปูละไหมาหกสองสี่นะคะ พี่น้องคะเป็นชุดคำนวณต่องวดแบบนี้แหละพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องมาติดตามต่องวดเลยนะคะ ของงวดมือวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนค่ะ แนวทางของปู่ยาเทวดานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกรวยchannel น้องหนักรถประดับเพื่อนครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปูสาธุค่ะปูค่ะ
ต้องว่าได้เตี้ย
ตองวดแล้วล่ะค่ะปู
มันออกวันไหนวันที่หนึ่งบอกวันที่สอง
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเป็นมือวันศุกร์ค่ะปู
วันที่หนึ่งวันศุกร์เนาะ
ค่ะ
อืมวันที่หนึ่งวันศุกร์ วันศุกร์อ๋อเขียนเอาเด้อ
ค่ะ
เอาเขียนเอาหก
ค่ะ
สามห้า
หก สามห้าค่ะ
เออหกสามห้า ลองลองนี่ห้า ห้าสี่สาม
ห้าสี่สามค่ะปู
โอ้ โอ้
ห้องหนึ่งหันประจำวันของปูกับเขานะคะปูเนาะ
อืม
ค่ะ
มันมีหกสองนี่ดิ
มีหกสองค่ะปู
มันมีมันมีหกสอง มันมี สองแปดสี่หกสี่สองเนี่ย
แมนค่ะปู
สอง มาจับคนจับ จับมันผู้จับมาอยู่ที่หกสอง
ปูจับให้ปูจับให้หกสองสี่ค่ะปู
เออหกสอง
ค่ะ
เอามานี่ มานี่ผู้ที่จับคู่เด้อ
ค่ะ
วันศุกร์นี่เด้อวันศุกร์วันศุกร์นี่ผู้ที่จับคู่ให้ มา มางามเลยวันนวด
ค่ะ
มันออก มันมันหลักหลักร้อยมันมีเก้าดีเนาะมีเก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า หก ห้าหกเจ็ดแปด มาถึงเก้าเถอะ มันออกเก้าที่
เก้าหกสองค่ะปู
เอาวันนี้พูดก็เดียวเก้าละ
ค่ะ
หลักร้อยเก้า
ค่ะ
เก้า เก้าหกสามเหรอ
เก้าหกสามค่ะปู่
นี่แหละนี่ปูปูเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเดี๋ยวมันมันมันตัวสุกหกสามนั่นเดี๋ยวออก
ค่ะ
ก็หกหนึ่ง
ค่ะ
เลขดับนี่ดับอยู่เด้เนาะ
ดับอยู่ค่ะปู่ดับสี่ค่ะ
อืมดับอยู่อยู่เด้ เอาเป็นอันนี้อันตัวเด่น ตัวเด่นนี่เก้าหกสาม
ค่ะ
นี่อยู่ในนี่แหละปูจับนี่เก้าหกสาม
ค่ะ
บาดนี้ ผู้เสียวอีกตัวหนึ่งเอา สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าเอาห้าเป็นห้าหลักร้อย
ค่ะ
ห้า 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 ห้าสามห้า
ห้าสามห้านะคะปู่
ตัวร่องตัวร่อง
ค่ะ
ตัวเด่นนี่หกเก้าหกสาม
ค่ะ
ตัวร่องนี่ห้าสามห้า
ค่ะ
ไปจับคู่สองตัวไป
ค่ะ
คู่สองตัวนี่ มันมาจังสี่กะ เอา หกขาไว้ตัวหนึ่งซะเอาเอาหาหกซะ
เอาห้าหกป่ะครับปู่
เออหาหกไปตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืมหาหก อันนี้หกสี่
หกสี่ค่ะ
หกสี่ หกสี่แล้วก็ สี่สาม
สี่สามค่ะ
วงกลมวงกลม วงกลมหกสี่
วงกลมหกสี่ค่ะปู่
อืมกับเก้าหกสาม
เก้าหกสามค่ะ
เออ เป็นเลขสูตรผู้ออกมาจากนี่ละ
ค่ะ
ซ้ำนี่ก็นี่ละ
ค่ะ
ตอนนี้ เลขตาราง
ค่ะปู่
สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด หก ล่างเด้อ
ค่ะ
ล่างนี่สามตัวเอาหางเดียว หางเดียว เอา เจ็ด หกหก
เจ็ดหกหกค่ะ
นี่อยู่ในนี่ล่ะนี่
ปู่คะแถวแรกอีหยังคะปู่
ฮะ
แถวในตารางนี้แถวแรกตัวใดแน่นะคะปู่คะ
โอ้สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าค่ะ
แถวสองนี่สี่หกสาม
สี่หกสามค่ะ
นี่ปูแล้วเจ็ดหกหกแม่นนี่นี่
ค่ะ
มันนี่สองตัว
ค่ะ
สองตัวนี้ สี่หก
สี่หกค่ะ
แล้วก็ มันส้นกันแล้วนี่มันส้นกันแล้วหกห้า
หกห้าค่ะ
อืม ครับก็เป็นสองเก้าเนี่ย
หกสองบ่ครับบัว
สอง
สองหกนะคะ
อืม สองข้อจะมีแหละคำพู
ค่ะปู่
นี่เรียกดับ
ค่ะ
เลขดับ ดับหนึ่ง
ดับหนึ่งค่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ดับหนึ่ง
ค่ะ
ดับหน่วยบน
ค่ะ
อืม นี่ตัวนี้นะเรียกเรียกคำนวณ
ค่ะ
คำนวณ
อันปู่คะตารางหกตัวนี้ปู่บ่ได้เน้นให้ตัวใดล่ะครับปู่คะ
นะ
ตารางหกตัวนี้ปู่ อ่าบ่ได้เน้นตัวใดล่ะครับปู่คะ
เนี่ยเจ็ดหกหกเนี่ย
เจ็ดหกหกค่ะปู่ ค่ะ
เจ็ดหกหก กับหกสี่ครับสี่หก
ค่ะปู่ โอ้มาตรงกันเนาะค่ะปู่เนาะ
มันตรงกันเรื่องว่าตรงกัน
ค่ะ
เป่าล่างแล้วเป่าเทิง หกหก
ค่ะ
หกมาแถวหกหก เป่าล่างเป่าเทิงก็
ค่ะ
ดับหนึ่ง มันก็ดับ
จ้ะ
ยอดมันมีอยู่แล้วจะคำนวณประจำวันเนาะ
ค่ะปู่
เออ แต่ว่า เป็นยังก็ได้แต่สองสองอยู่เลยสองหลายเลยเนาะ
แม่นค่ะปู่
มันก็มีสองคนนะ
ค่ะ
ผู้จัดฟัง ต้องเครื่องนั้นมาบอกว่าบ่ออกเด็กเด็กน้อยว่าเด็กน้อยตาย
ค่ะ
ใช่หรอ เนื้อแม่นขนาดเลย
บ่ออกอีหลีนะคะปู่ ว่าเราก็รู้รู้เบิดทุกอย่างเลยเนาะค่ะปู่
เออ เออรู้ตัวผู้ใหญ่ตอนเดี๋ยวแรกเขาสิมาใหม่มันได้อื่นอื่นนี่ได้ยินข่าวดีแล้วล่ะ
ค่ะปู่
โอ้ยเลขศูนย์ศูนย์บอกมาโดดแล้วเนาะ
โอ้ย จนหลงไปแล้วนะคะปู่ ปีนี้ปีนี้บ่ทันได้ออกจักเทื่อนะคะปู่ศูนย์ศูนย์
เออ บ่แล้วหัวก็
ค่ะ
หมาตายหมาอีหลงตาย
ค่ะลาค่ะปู่คะ
เออเดี๋ยวพ่อน้อยพ่อน้อยที่นะ
ค่ะ
ต่อไปผู้ใดบ่ถือผู้ใดถือก็ เออโชคดีไปมันออกสี่เล่นเลยออกแต่ตัว
ค่ะปู่
หกหกสองก็เคยออกมาแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วออกเข้าหกสองอยู่เนี่ย นี่
<laughs> ค่ะ
การล็อกได้อีหลีเฮ็ดเขาเฮ็ดได้
ค่ะ
เอาไว้สู่ไหม
ค่ะปู่
สู่ไหมอีกว่าสิได้เงินเขาเฮ็ดบุญตั้งบาเทวบุญกบพรรษาก็บ่ได้เนาะ
ค่ะ
เงินมันนี่รัฐบาลให้ เออ
ค่ะ
นี่ก็สุขความเจริญเด้อญาติโยม ผู้บ่เจ็บให้ไข้บ่ให้มีโรคมีภัยละ นี่เขาแซ่บนอนหลับไปโยมบันคนยืนทุกทุกคนแอดมินเดินทางปลอดภัย เด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่คะ
เจริญพรเจริญพรค่อยเอาไหมค่อยเอาคลิปมา
ค่ะปู่ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะกราบนมัสการนะคะปู่ สาธุค่ะ
เออไม่ เจริญพรเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแนวทาง อ่างวดมือวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนี่เป็นมือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะเอาเด่นวันศุกร์นะคะเด่นวันศุกร์ค่ะหกสามห้าร่องวันศุกร์ค่ะสี่สามนะคะพี่น้องคะ สำหรับชุดคำนวณของปูตองงวดเนี่ยมาชนกันอยู่ที่ห้ากับสามนะคะพี่น้องคะ บัดนี้ชุดบนนะคะดับหน่วยบนดับหนึ่งค่ะงวดที่ผ่านมานี่กระดับอยู่นะคะดับหน่วยบนงวดวังหนึ่งหันดับสี่นะคะดับอยู่ค่ะพี่น้องคะงวดนี้ดับหนึ่งนะคะดับดับหนึ่งหน่วยบนค่ะ บัดนี้นะคะปูแล้วจับคู่ให้ค่ะเก้าหกสาม ห้าสามห้าห้าหกหกสี่สี่สามนะคะปูเล่าวงกลมอยู่ที่เก้าหกสามแล้วก็หกสี่ค่ะพี่น้องคะ ตัวร่องสามตัวคือห้าสามห้านะคะสำหรับตารางหกตัวพี่น้องโอ้ยตารางก็จะเป็นหน่อยคักหน่อยคือหน่อยคลองแอดก็เขียนหน่อยโพด อันตารางหกตัวค่ะแถวแรกนี่สองเจ็ดห้านะคะสองเจ็ดห้าแถวล่างสี่หกสามค่ะปูแล้วจับคู่ให้เจ็ดหกหกนะคะเจ็ดหกหก แล้วก็สองตัวนะคะปูแล้วจับคู่ให้สี่หก หกห้าสองหกนะคะ สำหรับตารางหกตัวปูแล้วเจ็ดอ่าเล่าเน้นเจ็ดหกหกกับสี่หกนะคะพี่น้องคะเอาจากไหนก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะจึงใดกะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะนำไปพิจารณาเบิงนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางวันนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะอ่าแอกดีใจน้ำนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีโชคของงวด มื้อนี้นะคะ พี่น้องคะดีใจน้ำหลายๆนะคะ พี่น้องอ่าจังใดก็ให้มีโชคทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะคะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันได้มีโชคนะคะ พี่น้องคะ งวดหน้าเฮาก็ยังมีเนาะพี่น้องเนาะสู้ไปพี่น้องคะ เอา โอ้ยพี่น้องคะกินบักตัวลิสงไอเลย พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดจากปู่ยาเทวดาค่ะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ